เพราะว่าเน้นเน้นปฏิบัติบ่ได้เด้ เน้นอยู่บ่บ่บ่ทุกวันบ่ได้เขาบ่ได้จำพรรษา
ผลหมากรากไม้ แอปเปิ้ล เชอร์รี่ ส้ม เงาะ ลองกอง รสเด็ด รสเด็ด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  มังคุดรสเด็ด อันนี้เป็น
เอาอยู่ว่าเราไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมันใช่ป่ะ เขาจะเอา
เป็นหมาก
ซื้อมาให้
มังกร เห็ด สะออนเห็ดพี่น้องเห็ดนานแกง เห็ดใหญ่ แต่แกงแซ่บเนาะโอ้ย แกงแซ่บคัก ซุมื้อนี้สบายสบายเห็ดพี่น้องแซ่บ ขาวสะอาดเลย นี่รสเด็ดรสเด็ดของแซ่บ ของโปรดของโปรดรสเด็ดของโปรดทุเรียนทุเรียน หลายราคาครับหลายราคาจ้าที่รัก หลายราคาหลายราคาสองร้อย สองร้อยเก้าสิบรสเด็ดครับรสเด็ดแซ่บอีหลี ของแซ่บของนัว อยู่ที่กับคนชอบ นี่เป็นตลาดแลงเทศบาลตำบลหัวนาครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคนก็ออก ตลาดแล้วล่ะพี่น้อง เห็นรถเห็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคนก็ฟ้าวซื้อฟ้าวหนี ฟ้าวซื้อฟ้าวหนี ย่านฝนห่ำ บัดแม่ค้าคือบ่ย่านแน่พี่น้อง <laughs> นี่เบิ่งแม่ค้าร้านนี้กำลังโอ้ยแม่ค้าร้านนี้ย่านอีหลีเด้อย่าน ย่านล่ะกำลังเก็บของแม่ค้าร้านนี้เก็บของ ร้านนี้มีแต่ผู้หญิงครับมีแต่แม่หม้าย ร้านแม่หม้ายเก็บของแล้วย่านฝน
บอกยังก่อ
ร้านแม่หม้าย
บ่ค่ะแม่มา
ย่านฝน
ไม่ห่างจ้ะ
แม่ฮ้าง บ่ได้ฮ้างคือกระท่อ
ไม่ได้ห่างจะทอดด้วยจ้ะ แม่ไม้เนี่ยผัวตายจ้ะ เบิดไปหยัง
<laughs>
ไม่ห่างกับผัวตายจ้ะ
เพิ่นย่านฝนครับเพิ่นย่านฝน เพิ่นย่านฝน
อ้าว
ฟ้าวเก็บ
ไม่ใช่ป๋าผัวเหรอคะพูดใหม่ต้องป๋าผัว
<laughs>
ทิมมัน เออ สไลด์หนี
อะไรมันหนี มันสีบ่แซ่บ
อุ้ยคือว่ากำลัง
มันเซิงบ่แซ่บ
กำลังสิเว้า
ของบ่ใหญ่มันเซิงบ่แซ่บ มันบ่เร้าใจ อันนี้ผู้ซอย
เอิญมาแลกเงินมาหันบ่มัก
เอามาดิละมา แน่
เออแล้วเจ็บคอนั่งเลย
แม่จ๋าเอามาเร็วเร็ว ขอบ่ได้ยินขอตาลักนางนั่นอยู่เอามาเร็วเร็วเร็วทีลักมาทีลักทีลัก เอามามามาแลกตังค์แน่น่ะกระดาษเร็ว
หาสอนมา
สิโจกมาได้เลยสิโจกได้นะ เนี่ยพยางหนีเสย บ่มีแล้วคนว่า มามาเร็ว คอยเริ่มเห็นเลยเยี่ยมได้ยิน กินก้อนแล้วว่าขอแลกเงินเล่าพี่น้องเราบ่ให้แลก นี่สิขอแลกต่างเพิ่นแต่ว่าเราว่ากินก้อนแล้วว่า กินก็กินซะนะ
ต้มยำร้านใหม่ต้มยำทะเล
โอ้ยปลาเนียนหงทายดิ
ร้านไม้แซ่บบ่
แซ่บ
ฝีมือ
จิ้มเฮีย อืมโอเคเฮ้ยเฮ้ยมาชิมรสชาติโอเคเลย
แซ่บบ่ของย่ายซื้ออยู่บ่ซื้อแซ่บแซ่บ
ก็ซื้อไปนะ
เบิ่งเบิ่งใส่มือยุบ <laughs> อีหยังน่ะใส่มือยุบ
มืออยู่ไสดิโอ้
มันได้ว่า ซิมเบิ่งจะสิได้ซื้อ
บ่ บ่มักใส่อันนม มักอันต้มยำ
เรียบบ่ล่ะ
ต้มยำใสๆ
เอามึงอย่ามันหวดกูเด้ไปทิมขยะมึงไปทิมลง
ต้มยำใสๆอร่อยนะ
ว้าย
เอาอีกละห่ามึงตื่นเบิด
เผ็ดเผ็ด มันน่าคอยยังนี่ก็ได้
เอาคือเว้าลาว อุ้ย คือเว้าลาว
ไปเกิดเล่าก็
หน้า
ครับคอยเกิด
หน้าคือไทยอยู่คือเว้าลาวอุ้ยตายห่า
คอยโดนผสมหลาย
ดังโด่งหน้าคือไทยอยู่ซั่นดอก อันนี้แม่ค้าหลังจากเลิกร้านก็หาซุ่มกินของ ซุ่มกินของ
ไม่ใช่ป้อมเป็นคนนี้เนี่ย
เอ่อซุ่มกินของพี่น้อง
บ่ทันเฮียดอกเงินห้าบาท
เออเฮียไปเฮียมา <laughs>
ที่เฮียหลายเทื่อแล้ว
เฮียไปเฮียมา
นี่แม่ โอ้มึงอะตักกินเนื้อมันนั่น เดี๋ยวก็กินก่อน มันสื่อกินเนี่ยค่ะมันเสีย
เออ
มันเห็นอยู่บ่ล่ะมันบ่เห็นต้องเขาวนเวียนอยู่เด้มันบ่ค่อยเห็นตามมันล่ะ แต่พัดไปดูบ่เห็นเลยรอด
เออเขาซื้ออยู่ที่ไสวะ
โอ้มือไม้เอามากินแล้วก่อนเจ้านะ กินไปแล้วแสบเนื้อด้วยอ่ะ อ้ามาก็ว่าง
เรายำละเอียดละอ่อน
ซอยตำหมูเปล่าพายนี่เด้อ
ฮะ
กูสิยุบลงบ่แห้งดอกกูว่า
<laughs>
ย้ายได้ก็เราจะกินผัก มันจะลงมันก็บ่ลง เปล่าว่ามันลงไปแล้วก็จะเปล่า
อาอย่าป้ามาติทายก่อนมาติ
กินน้ำกินน้ำ
แซ่บแซ่บ จัดการจัดการ
อุ้ย เหยียบแมว
ถามนี้
เอามาใหม่
หอย
สองพันมันบ่หลายเพิ่งขายของมือแรก
แมว
เอาแบ่งซุปห้าร้อยเด้อมีบ่ มีซุปห้าบ่
ได้เบิดล่ะสิเอาซุปได้ก็ได้ซุปเศร้าก็ได้
เอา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 ซุปห้าร้อย เอาซุปห้าร้อย โอ้ยเซียนแท้มานับเงินแม่ ขอบคุณค่ะที่รักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เอาออกให้นี่บ่ได้เอามาได้เงินตัวนี้
<laughs> มามีเงินก็เลยเพิ่งขายของ อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาชมเกียรเล็กเกียรน้อยครับ อันนี้เพิ่งหัดทายซื่อๆครับเพิ่งหัดทายซื่อๆครับบ่ได้ ตั้งใจปานใดขออภัยหลายเด้อผู้เขามาชมอาจสิบ่เห็น ของดีของชมครับนิดหน่อยขออภัยครับเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อกดติดตามกดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ แม่ค้าสาวสวย แม่ค้าสาวสวยขอบคุณครับ